สวัสดีครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านเดิมเช่นเคยแล้วครับ ครับผม บ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อนะครับ หนุ่มน้อยยากติดดำนาครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง ว่างเว้นขึ้นจากการดำไฮ่ดำนานะครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยก็เลยมาเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดพี่น้องนะครับผม ไปครับ ไปถ่าลุ้นถ่าชมกับหนุ่มน้อยนะครับ ว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะหมานบ่นะครับ จะได้เห็ดเมือแกงบ่พี่น้อง หนุ่มน้อยมาฮอดป่า หนุ่มน้อยก็เห็นแล้วพี่น้อง หมานแล้วล่ะครับผม ดอกแรกแหกหมานเฮาพี่น้อง เจอเห็ดปวกตาบครับผม ไปครับ ไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ไปเก็บนำกันเลยครับผม ครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดปวกตาบครับผม อู้ เห็ดปวกยักษ์นะครับ อู้ย พุ้นนะพี่น้อง อู้ย ยังงามๆ อยู่เลยนะครับนี่ ดอกใหญ่ๆ เอาไปปิ้งตำแซ่บนะครับพี่น้อง ตำเป็นแจ่วพี่น้อง ตำน้ำพริกครับผม หอมๆ เลยนะครับนี่ เห็ดปวกตาบพี่น้อง อู้ย เห็ดปวกตาบครับ เห็ดโคนยักษ์ครับผม ครับพี่น้อง อุ้ย หนุ่มน้อยพ้อของดีแล้วครับ เห็ดปวกแดงพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่เลยครับ เห็ดปวกแดงครับผม เดี๋ยวมาเก็บกันเลยนะครับ มางัดกันเลยครับ เก็บนำหนุ่มน้อยเด้อครับผม เห็ดปวกแดงพี่น้อง ครับ โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้อง ครับ ดอกบานเพิ่นพี่น้อง อีกสองดอกครับผม นี่เลยครับ ครับผม เห็ดขาวอีกดอกหนึ่งครับผม ครับ เห็ดขาวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ อีกหนึ่งดอกครับผม เห็ดขาวแป้งครับผม ปาดพี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ครับ โอ้ย งามๆ เลยครับผม สามดอกครับ กำลังงามๆ เลยนะครับเนี่ย นี่เลยครับ สามดอกงามๆ เลย หนุ่มน้อยพ้ออีกแล้วครับผม ตัวนี้เป็นเห็ดปวกตาบเด้อครับ เห็ดปวกตาบเด้อครับผม ครับ ครับ หนุ่มน้อยมาพ้อเห็ดขาวพี่น้อง หม่องนี้มีอยู่ห้าดอกพี่น้อง อยู่พุ้นก็มีครับผม เห็ดขาวครับ เห็ดขาวแป้ง ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ดองนะครับ แกงแซ่บคือกันนะครับผม มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับ มาเก็บเห็ดกับหนุ่มน้อยนะครับ นี่ครับ มาเก็บเห็ดกับหนุ่มน้อยเด้อครับผม โอ้ย ดอกแข็งๆ งามๆ เลยนะครับนี่ ครับ อีกดอกหนึ่งนี่พี่น้อง ครับ โอ้ย ยุงก็หลายหลายนะครับผม ครับ หนุ่มน้อยมาพ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกดอกเดียวนะครับ แต่ว่าดอกงามแฮงพี่น้อง นี่เลยครับ ดอกตะเอาะตะแอะครับผม ดอกน้อยยังมีอยู่นะครับ ปิดไว้ก่อนครับ พ้ออีกแล้ว เห็ดปวกดอกเดียวครับผม ดอกเดียวก็เอาครับ ได้หม่องละดอก หลายหม่องก็หลายดอกนะครับ เดี๋ยวก็พอแกงแล้วครับ นะครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย บานบักใหญ่เลยครับผม นี่เลยครับ ครับ ยุงก็หลายหลายนะครับผม ครับ สวยๆ เลยครับ ครับ นี่สวยๆ เลยครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นะครับ หนุ่มน้อยเห็นเห็ดไข่เขียวพี่น้อง ดอกงามๆ ครับผม โอ้ย เห็ดปวกตาบนำพี่น้อง พุ้นครับ พุ้นครับ สองดอกครับ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดไข่เขียวกันก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆ เลย พอดีเลยครับ เอาไปตำใส่กันกับเห็ดปวกตาบพี่น้อง ปิ้งตำนะครับ ครับผม เห็ดปวกตาบ โอ้ ดอกนี่เหลือครึ่งหนึ่งพี่น้อง สงสัยหอยทากกินนะครับเนี่ย นี่ครับ ดอกนี้พี่น้อง มาครับ นี่ครับ หนุ่มน้อยมาพ้อเห็ดปวกแดงพี่น้อง กำลังจุ่มๆ เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บนำกันกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ ครับผม งัดนำกันเลยครับ งัดเลย อุ้ย กำลังจุ่มๆ กำลังขึ้นใหม่นะครับ ครับ แต่ว่าเพิ่นออกบ่หลายนะครับเนี่ย ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ งามๆ เลยครับ ครับ อุ้ย ยุงก็หลายแฮงพี่น้อง กัดหนุ่มน้อยแสบเบิดแล้วครับ งัดกันเลยนะครับ มาเก็บนำหนุ่มน้อยเด้อพี่น้อง เห็ดปวกแดงครับ หรือเห็ดปวกฟานนะครับ นี่เลยครับ ครับผม งามๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง กันเลยนะครับ โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ครับผม นี่ครับ นี่เลยนะครับ เก็บกันเลยครับ แต่ว่าเพิ่นออกบ่หลายนะครับ ส่ำนี้ก็เอาพี่น้อง พอได้ไปแกงครับผม ดีกว่าบ่เห็นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผม ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับ โอ้ ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อ มาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อครับ หนุ่มน้อยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มน้อยนำแหน่ มาหาอยู่หากินนำกันครับ มาเก็บเห็ดปวกนำหนุ่มน้อยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ยุงก็หลายพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ งามๆ เลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ หนุ่มน้อยมาพ้ออีกแล้วพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งนะครับ เหลือเขาเก็บพี่น้อง เหลือพี่น้องเพิ่นเก็บไปก่อนนะครับ ขึ้นใหม่พี่น้องนี่ครับ ชาวบ้านเพิ่นเก็บไปก่อนนะครับ เหลือขึ้นใหม่ มีแต่ดอกงามๆ ครับผม เดี๋ยวมางัดกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ เก็บนำกันเลยครับ งามๆ ครับ ครับ เก็บนำกันเลยครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆ ครับผม อุ้ย สะออนขาครับ พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ งามๆ เลย อุ้ย นี่ครับผม สวยๆ เลยครับ ปาดพี่น้อง พุ้นนะครับ อุ้ย ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง งัดกันเลย สะออนหลายๆ ครับ มาเก็บกับหนุ่มน้อยเลยนะครับผม ครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะครับ เห็ดปวกแดงหรือว่าเห็ดปวกฟานนะครับ เห็ดปวกไฟพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่จะเอิ้นกันนะครับ อุ้ย ครับ อุ้ย แกงแซ่บๆ ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ย งัดเลย งัดเลย โอ้ย ครับ ยังใหญ่เลยครับ อุ้ย อวบๆ เลยนะครับนี่ แกงหวานๆ เลยครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าด เบิ่งขาเพิ่น อวบๆ ตันๆ เลยครับ ไปปิ้งตำพี่น้อง อุ้ย มาครับ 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 อุ้ย มดแตกพี่น้อง มดแตก มดแบบนี้ตอดเจ็บนะครับ กัดเจ็บ กัดปวดนะครับผม เดี๋ยวรอเพิ่นสงบก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งครับ ครับ มาเก็บอีกครั้งใหม่ก่อนพี่น้อง นี่เลยครับ เพิ่นเริ่มบานแล้วครับผม อีกหม่องหนึ่งครับ ครับ หม่องละเล็กละน้อยนะครับ เอาไปใส่กันพี่น้อง พอได้แกงแลงอยู่ครับ โอ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้อง กัดหนุ่มน้อยแสบเบิดแล้วครับ เก็บกันเลยครับ นี่เลยครับ สวยๆ ครับผม นี่ครับ ดอกนี่พี่น้อง เดี๋ยวมางัดดอกนี่นะครับผม ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ อุ้ย ยังกับเห็ดปวกตาบเลยนะครับ มาครับ มาครับมา หนุ่มน้อยมาพ้อเห็ดปวกตาบหมู่นี่พี่น้อง อุ้ย หลายพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ อุ้ย ดอกอวบๆ ตันๆ เลยพี่น้อง ครับผม นี่ครับ เก็บนำกันเลยนะครับ อุ้ย เกือบเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง เกือบเอาบ่ได้แล้วครับ โอ้ย บางดอกเอาบ่ได้เด้อครับ ครับ มาเก็บนำกันครับผม โอ้ย ดีนะที่หนุ่มน้อยเข้ามา แต่สั่นเฒ่าเบิดพี่น้อง ครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตำแซ่บๆ โอ้ย เพิ่งพูนพี่น้อง ครับ อุ้ย ดอกแบบใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง อุ้ย เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง อุ้ย เห็ดปวกตาบ หอมๆ ครับผม อุ้ย ปิ้งตำแจ่วแซ่บๆ แบบแซ่บเลยนะครับ แกงก็แซ่บพี่น้อง หวานครับ หมานแล้วพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ขาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย หนุ่มน้อยเกือบพลาดแล้ว เกือบบ่มาแล้วนะครับผม ครับผม นี่คือผลงานการเก็บเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับ ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกไฟนะครับ เห็ดปวกแดงพี่น้อง เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดขาวก็มีพี่น้อง ครับ หนุ่มน้อยจะกลับบ้าน หนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ